สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับผมสำหรับวันนี้เช้าวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 นะครับตัวกระผมเองนั้นก็น่าจะอยู่ในห้องประชุมนะเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมช่วงนี้งานกำลังเร่งรัดนะครับแล้วก็เรื่องของเลือกตั้งด้วยบังเอิญนะฮะผมมีรายชื่อเป็นไอ้กปนนะหน่วยการเลือกตั้งนะครับก็เลยต้องไปทำหน้าที่ด้วยนะช่วงนี้ไปประชุมบ่อยนะครับแต่ก็ยินดีให้บริการอยู่นะครับก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันผมต้องทำยอดนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยววันที่ 14เนี่ยวันที่เลือกตั้งเนี่ยผมอาจจะหยุด 1 วันนะฮะเพราะว่าทำหน้าที่ตรงนั้นอาจจะไม่สะดวกนะครับคุณผู้ชมแล้วก็แจ้งให้ทราบนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อุดหนุนสินค้าของผมไปแล้วมันมีปัญหามันเสียหายมันผิดมันไม่ตรงปกหรือก็ตามแต่ที่ทำให้ท่านไม่สบายใจนะครับคุณผู้ชมติดต่อผมได้ครับยินดีให้บริการนะผมขออนุญาตพูดข้อความหนึ่งจากใจนะครับ ช่องของผม นะการบริการของผมและทีมงานของผมเนี่ยเป็นคนบ้านนอกบริการบ้านๆผมไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมผมไม่ได้มีอะไรที่มันแพรวๆที่ทำให้ทุกท่านเนี่ย ต้องไม่สบายใจแน่นอนนะครับ เป็นแบบไหนสินค้าเสียหายแบบไหนนะอยากแจ้งอะไรยังไงคุณผู้ชมแจ้งมาอย่างเดียวผมว่าใจแรกเลยใจแรกใจผมก็ว่าใจว่าสิ่งที่ผมตั้งใจบริการผมบริการได้ใจซื่อ จะไม่มีใครหลอกผมแน่นอนหรือต่อให้เขาหลอกเขาก็หลอกผมได้แค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นแหละนะฮะ ซึ่งหลายๆคนที่ผมเจอมาเนี่ยนะ หลายๆคนที่ผมให้ใจไปก็ได้ใจกลับมาเหมือนกันนะครับพี่ๆท่านใดที่สินค้าเสียหายแล้วขอให้แจ้งตามตรงนะครับผมขาดทุนก็ได้นะครับในออเดอร์นั้นๆน่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกท่านควรจะได้คือเสียตังค์แล้วต้องได้ของที่ดีที่สุดไปนะฮะก็อันนี้คือคำพูดจากใจผมนะฮะถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวเรื่องสินค้านะครับแจ้งผมได้ผมยินดีให้บริการเต็มที่นะครับเรื่องเงินเดี๋ยวหาใหม่ได้นะครับแต่ว่าเรื่องของมิตรภาพเนี่ยต้องเก็บไว้ก่อนเป็นอันดับที่สำคัญนะครับนะมีพี่ท่านหนึ่งสอนผมมาแบบนี้นะฮะอ่ะโอเคเริ่มเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชมสำหรับตัวกล่องดำตัวนี้นะฮะเป็นงานของ Ontario Knife นะ Company นะเป็น OKC แบบนี้นะที่หน้ากล่องนะครับผมดูค่อนข้างเท่นะเหมือนกับว่าเป็นอุปกรณ์ที่ยุทธการของทางทหารนะครับผมเป็นงานสไตล์แบบ USA นะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นงานแท้ซึ่งผมก็ดูแล้วนะว่า ไม่น่าแท้นะฮะ จับดูแล้วนะครับเป็น USA เหมือนกันนะแต่คิดว่าน่าจะไม่แท้นะเพราะว่า ด้วยราคาที่มันมาแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมรู้สึกได้ว่าไม่แท้แต่ว่าเหตุผลที่ทำไมผมรับมันเข้ามาเพราะว่ามันใช้งานได้ดีเกินคาด นะกับราคานี้มันดีเกินคาดตัวนี้ถ้าใครจะรับนะครับผมจะเอามาแค่2กล่องเนี่ยนะ เอามาแค่นี้นะครับผมแล้วถ้าเกิดใครจะรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมเอาไปที่800บาทส่งฟรีครับไม่ว่าจะเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินฟรีทั้งหมดนะครับในค่าจัดส่งนะต่อ1เล่มนะครับในกล่องเนี่ย feeling ก็จะมีประมาณนี้เขาจะมีใบ OKC มาให้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการบอกนะครับว่าสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นมีดอะไรนะครับนะเป็นผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะ ก็จะบอกประมาณนี้นะครับผมแล้วในส่วนของตัวนี้เนี่ยนะครับ จะเป็น มีดซองแข็งนะฮะดีไซน์ต่างๆนี่คือแบบทรงแบบยุทธการทหารมาเลยนะ ผมจะบอกว่ามันเหมือนทรงอะไรดีนะ M8 หรือ M9 อะไรประมาณนี้ก็น่าจะพอได้นะแต่ว่า มันจะให้อีก feeling หนึ่งก็คือเรื่องของซองตัวนี้ค่อนข้างทำมาได้ดีกว่านะฮะคือถ้าจับโดยรวมภายนอกเนี่ย feeling การสัมผัสเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนออโตริโอแบบ ตัวแท้ๆมากเลยนะ ซึ่งไอคนที่ส่งมาให้ผมเนี่ยเขาก็บอกว่าอาจารย์มันของแท้นะอะไรเงี้ยแต่ผมมันจะใช่หรือว่าราคามันเบาไปนะฮะ มันเบาไปแค่800เองนะแต่ก็อ่ะถือว่า feeling ดีนะ feeling เรื่องของเนื้อมีดเนื้อของ เนื้อสัมผัสเนี่ยดีเลยกล้ารับมานะครับคิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่แบบอยากจะได้อย่างเงี้ยได้รับไปก็ไม่ผิดหวังแล้วเพราะว่าราคากับของประมาณเนี้ยคือคุณภาพมันเกินราคาก็เลยโอเคนะฮะยอมด้วยบริเวณตรงท้ายนะครับผมเคยเข้าใจว่ามันเป็นที่เปิดขวดจริงๆแล้วไม่ใช่นะเขาสามารถเอามีดมาใส่ตรงนี้แล้วเป็นกรรไกรตัดลวดได้พร้อมกับบริเวณตัวล็อกเป็นตัวล็อกกระดุมนะครับผมเนี่ยนะฮะมีตัวอักษรอยู่ด้านบนด้วยนะผมรู้สึกว่ามีดในราคานี้แล้วใส่ใจรายละเอียดขนาดนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เยี่ยมนะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวกระดุมล็อกที่คุณผู้ชมสามารถแกะออกมาได้นะครับเนี่ยนะ เขาล็อกไว้เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ไอ้เจ้าหินลับมีดตรงนี้นะเป็นหินลับมีดนะครับตรงนี้ เพื่อไม่ให้หินลับมีดตรงนี้มันบาดหรือเสียดสีกับขาจนทำให้เราเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดบาดแผลได้เพราะฉะนั้นเขาเลยใช้กระดุมล็อกตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่เขาเรียกว่านวัตกรรมแบบง่ายๆแต่สามารถใช้ได้จริงนะก็คือป้องกันมัน บาดได้จริงนะฮะก็นี่ก็คือเยี่ยมเลยนะบริเวณซองจะเป็นสีเขียวขี้ม้านะครับผมเหมือนกับอุปกรณ์ทางการทหารนะแล้วก็จะมีโลโก้ OKC ตรงนี้นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชม จะมีรู นะสำหรับการสอดเข็มขัดนะ มีรูสอดเข็มขัดด้วยแล้วก็จะมีแบบตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเขาไว้ทำอะไรนะครับคุณผู้ชมใครที่เป็นพี่ๆท่านใดที่ดูอยู่แล้วเป็นทหารเป็นตำรวจหรือมีความรู้เพิ่มเติมนะครับผมอยากรู้ว่ารูตรงนี้เขาเอาไว้สอดอะไรครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยเขาจัดเก็บอุปกรณ์เพิ่มเติมหรือเปล่าหรือยังไงนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ตรงนี้สอดเข็มขัดแน่นอนแต่ตรงนี้ไม่รู้นะฮะไม่รู้เนี่ย เป็นตรงๆนะ <laughs> รู้ก็รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็บริเวณตัวล็อกเนี่ยตรงนี้จะมีกระดุมให้1จุดนะฮะ ซึ่งก็ดีแล้วนะมีตรงนี้ให้ดีแล้วไม่พอแถมมีตัวล็อกมีดตรงนี้อีกนะครับผมซึ่งผมมองว่าเวลาจะใช้งานจริงอ่ะมันแกะหลายจุดไปนิดนึงนะฮะมีแค่ตัวคาดตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะถ้าเกิดใครต้องการแบบ safety เยอะๆก็แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะแล้วแต่ feeling นะครับผม นี่นะโดยรวมซองนะถ้าให้คะแนนผมก็ว่าเยี่ยมนะฮะเยี่ยมเลย ดูแข็งแรงทนทานดี ใบมีดนะครับพอดึงออกมาเนี่ยทรงนี้สไตล์นี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบนะแต่ผมมองว่าคุณผู้ชมลองดูนะครับแม้กระทั่งที่เป็นฟันเลื่อยเนี่ยนะฮะที่ใช้ตัดเชือกขนาดใหญ่เนี่ย ใบมีดดูกว้างนะครับดูกว้างดูใหญ่ดูโออานะฮะดูมีสไตล์ด้วย นะคือมันค่อนข้างทำเนื้องานมาได้ดีผมเลยกล้ารับมานะฮะ แล้วสันอย่างหนานะฮะหนาเป็นซามูไรเลยนะครับสันตัวเนี้ยถ้าเป็นมีด fighter นี่คือแบบเยี่ยมเลยนะฮะ ฝั่งนี้จะมีโลโก้เขียนคำว่า Combat นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Ontario USA นะครับคุณผู้ชมด้ามจับเนี่ยเป็นยาง ABS นะครับพร้อมกับสามารถติดปลายปืนได้ด้วยแบบนี้ คุณผู้ชมนี่นะ ติดปลายปืนได้ด้วย เจ๋งเลยนะครับเป็นปลายตัดเฉียงนะครับผมและความคมของเขาเนี่ยเดี๋ยวขอลองนิดนึงนะ ให้ดูกันแบบตรงๆตรงนี้เลยนะ สำหรับเรื่องของความคมเนี่ย โดยส่วนตัวมองว่าเนื้อสัมผัสของมีด มีน้อยไปนิดนึงเพราะว่าอีกด้านล่างเนี่ยเขาใช้สำหรับการเอาไว้ตัดเชือกมะนิลาแต่เราไม่ได้เอามาตัดกระดาษอยู่แล้วไอ้เรื่องเนื้อสัมผัสตรงนี้ไม่ค่อยจะมีปัญหาแน่นอนนะครับผมนะ คุณผู้ชมสามารถใช้เนี่ยนะ แต่มันฉ่ำน้ำยามากเลยนะเนี่ย นะ หวานนะหวานแฟบเลยแต่ว่าเนื้ออย่างที่บอกไปรูดกระดาษมาถึงตรงนี้ปั๊บหมดแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมลงน้ำยาให้ฉ่ำๆนะ800 บาทส่งฟรีครับออนตอริโอตัวนี้ใครจะรับนะครับก็ จัดไปนะในราคา800 บาทนะครับคุณผู้ชม มีให้บริการ2ชิ้นนะผมมีแค่นี้นะผมก็ไม่รู้จะรับมาอีกไหมเพราะว่าต้องรอดูเทรนด์ของทุกท่านก่อนแล้วกันถ้ามีคนสนใจก็เดี๋ยวรับมานะฮะแต่ถ้าไม่มีใครสนใจก็น่าจะพอเพราะว่าผมรับมาเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศในการทำเท่านั้นเองนะซึ่งไอ้มีดประเภทนี้จริงๆแล้ว เราสามารถที่จะสั่งแบบของแท้มาได้นะครับคุณผู้ชมถ้ามีทุนนะถ้ามีทุนเราสามารถสั่งมาได้เลยเพราะว่าเขามีหน้าเว็บไซต์นะฮะเราก็หาใครที่เป็นแบบพวกชิปปิ้งนะฮะอะไรเงี้ยมาติดต่อแล้วก็ ขนส่งให้เราเงี้ยก็พอได้อยู่นะก็จะเสียค่าในหน้าประมาณหนึ่งแต่ช่วงเนี้ยผมไม่กล้าลงทุนนะพูดก็ตามตรงเลยฮะ สั่งของต่างประเทศทีอ่ะมันไม่มีหลักพันหลักหมื่นนะครับต้องเป็นล็อตแบบหลักแสนเลยเขาถึงจะยอมอะไรเงี้ยส่งมาให้ถึงจะคุ้มนะฮะ ถ้าเป็นแบบนั้นคงจะยากนะครับคุณผู้ชม <laughs> ยากและช่วงนี้ด้วยกำลังไม่รู้ว่าเลือกตั้งจะเป็นยังไงนะครับไม่กล้าลงทุนจริงๆนะฮะ800 บาทครับส่งฟรีมีให้บริการ2ชิ้นครับสำหรับออนตอริโอนะครับผม ทีนี้แหละคุณผู้ชม วันนี้ผมอยากทำยอดนะครับเพราะว่ายอดการส่งของของผมอ่ะมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะ มันถ้าเกิดว่าอยากจะได้ราคาพิเศษเดี๋ยวเราจะต้องทำยอดในการขนส่งด้วยนะครับไม่งั้นค่าขนส่งเราก็จะเยอะไปด้วยนะเดี๋ยวขอจิบน้ำสักแก้วนะ โอเคครับผมมาพร้อมลุยฮะ สำหรับมีดตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษอย่างที่ผมเคยบอกไปครับคุณผู้ชม ผมไปขอเพื่อนมานะสำหรับเพื่อนของผมที่ได้มาเหมือนกันเลยผมยกมาทีเดียวนะให้คุณได้ดูแบบให้หมดไปเลยว่ามีเท่าไหร่นะ อ่ะหมดแล้วมั้งนะมีแค่นั้นมั้งนะ อ่ะยังมีนี่อีก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็1 2 3นะสีดำมี3เหรอ1 2 3 4สีแดงมี4สีแดงมี4สีดำมี3อ่ะเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ สำหรับตัวนี้คุณผู้ชม ลายหายากนะครับแล้วก็ น่าจะอันนี้ทั้งเพื่อนและผมก็ไม่มีแล้วนะจริงๆของผมหมดไปก่อนอีกนะวันนั้นนะผมเปิดมาทั้งหมดเกือบ20 เล่มนะครับ หมด นะหมดภายในไม่ถึงครึ่งวันนะครับหมดแบบอย่างไวและรอบนี้ผมไปเอาของเพื่อนมาซึ่ง ที่บอกไปว่าผมหารกับทีมงานเพื่อรับมันเข้ามานะครับแล้วก็หมดแล้วนะ ตอนนี้ใครจะเอาใครจะรีบใครจะอะไรก็ตามแต่นะครับคุณผู้ชมรีบคว้าไว้ได้นะถ้าคุณชอบและคุณงบถึงเนี่ยคุณไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะผมอยากให้คุณรีบคว้าไว้ถ้าเกิดคุณชอบนะแต่ถ้าไม่ชอบก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับมันเป็นรุ่นหายากแล้วไม่รู้ว่าปีนี้มันจะมาอีกไหม นะอาจจะต้องรออีกทีข้ามไปปีหน้าเลยนะครับ เล่มหนึ่งเนี่ยราคาจะอยู่ที่450 บาทนะครับ แต่ถ้าซื้อ2เล่มก็ส่งฟรีไปแต่ถ้าซื้อเล่มเดียวมันจะมีค่าจัดส่งนะครับ แบบโอนเงิน50 บาทแบบเก็บเงินปลายทาง80 บาทแบบเหมาจ่ายนะครับคุณผู้ชมนะโอเคนะครับหวังว่าจะเข้าใจนะครับเพราะว่าถ้าเล่มเดียวแล้วส่งฟรีอ่ะผมขาดทุนนะผมไม่ได้อะไรเลยนะโอเคอ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ผมจะรีวิวจากเจ้านี่ก่อนแล้วกัน450นะครับตัวนี้ ด้ามเสือนะครับวันนี้มันจะมีลายเสืออีกตัวหนึ่ง นะที่มีปริมาณแบบน้อยจริงนะครับนะ เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง ตัวนี้ด้ามเสือราคา450 บาท ไม่รวมส่งนะเคยรีวิวไปแล้วคุณผู้ชมดูคร่าวๆก็พอนะครับเดี๋ยวผมจะได้ขึ้นตัวอื่น มีพร้อมให้บริการสำหรับเล่มสีน้ำตาลนะฮะตัวนี้นะด้ามสีน้ำตาลเนี่ยมีพร้อมให้บริการทั้งหมด4เล่ม นะฮะเหลือเท่านั้น นี่นะครับ แบบนี้ลายเสือแบบนี้ เท่ๆแบบนี้นะครับ พร้อมให้บริการอยู่แค่4เล่ม นะครับผม ผ่านนะครับสำหรับตัวนี้นะ ให้ดูแล้ว แล้วก็ ลายม้าสีดำ ผมเหลืออยู่แค่3เล่มนะ บังเอิญว่าเมื่อเย็นนะฮะ ตอนที่ผมเย็นเมื่อวานนี้นะครับพอดีพี่ส้มนะฮะ คุณพี่ส้มนะฮะเป็น FC ที่น่ารักนะครับผมอุดหนุนไปก็บ่อยอยู่นะฮะพี่ส้มก็เอาจัดเล่มดำอีกเล่มหนึ่งนะทำให้มันเหลือ3เล่มนะเล่มดำนะ1 2 3 3เล่มนะ อ่ะโอเคเฮ้ยเล่มดำเหลือ4ดิเล่มแดงเหลือ1 2 1 2 3 4 5แดง5ดำ4นะครับคุณผู้ชมยังพอได้อยู่นะฮะ สำหรับเล่มสีดำอันนี้ผมจะชอบกว่า สีดำอ่ะเพราะผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่เกี่ยวเรื่องของการค้าขายนะครับ นะถ้าเป็นลายเสือก็จะเป็นเรื่องของบารมีนะตามความเชื่อนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลายม้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการค้าขายนะคุณผู้ชม นะ บางเล่มอาจจะมีรอยขนแมวบ้างนะครับต้องขออภัยนะเพราะว่ามันมาจากโรงงานเป็นอย่างนั้นเลยนะ นี่นะครับจะเป็นลายม้าบริเวณใบมีดจะเป็นลวดลายกวางนะด้ามจับก็จะเป็นลายม้าโดยส่วนตัวจะชอบสีดำมากกว่าสำหรับผมนะครับ450เท่ากันนะครับ2เล่มก็เอาไป900ส่งฟรีนะครับแต่ถ้าเกิดเล่มเดียวผมขออนุญาตคิดค่าจัดส่งนะครับคุณผู้ชมนะ ค่าจัดส่งอย่างที่บอกไปโอนเงิน50บาทครับเก็บเงินปลายทาง80บาทนะครับ เล่มเดียวนะแต่ถ้าเกิด2เล่มขึ้นไปผมจะได้เอากำไรอีกเล่มนึง มาจ่าย เป็นค่าขนส่งนะครับไม่มีใครใจเท่าผมอีกแล้วนะในบรรดา ขายของนะ เรื่องค่าขนส่งผมไม่เคยหวงนะครับ เพราะผมก็ไม่อยากให้คุณจ่ายเหมือนกันนะอ่ะ พอแล้วเรามาเริ่มงานโคลัมเบีย รุ่นเดอะรุ่นหายากกันหน่อยดีกว่า อ่ะคุณผู้ชมพร้อมหรือยังฮะพร้อมเสียตังค์เนี่ยครับ <laughs> ผมว่าวันนี้มีกระเป๋าแบบร้อนๆหนาวๆบ้างเลยนะครับใครที่อยากจะได้วันนี้นะครับคุณผู้ชม 0992360882 ครับ 0992360882 ร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการนะครับผมอ่ะทีนี้คุณดูนะครับ มีกระเป๋าร้อนๆหนาวๆกันแน่นอนสำหรับตัวนี้มีให้บริการแค่2เล่มเท่านั้นนะครับตัวนี้400บาทไม่รวมส่งนะครับวันนี้ใครซื้ออะไร2ชิ้นไปก็ส่งฟรีนะครับ นะเพราะว่าราคาร้านอื่นไปกันไกลแล้วของผมยังอยู่ตรงนี้นะครับ ผมมีโคลัมเบียตัวนี้ให้เป็นซองผ้าไนล่อนนะฮะ จะยาวกว่ารุ่นตรงนู้นนะยาวกว่าไอตัว450นะครับแต่ราคาจะถูกกว่าตัวนี้จะที่400ไม่รวมส่งนะครับ อ่ะแกะออกมา เมื่อก่อนนี้นะผมเคยขายเล่มนี้ในราคา380 บาท นะแต่ตอนนี้ผมต้องขยับราคามาอีก20 บาทเพราะว่าต้นทุนมันดันขึ้นมาแพงกว่าที่ผมเคยได้รับมาเยอะเลยนะฮะ สำหรับตัวนี้จะเป็นรุ่น B3205 B3205 ใน Lazada ใน Shopee ไม่มีขายแล้วนะครับ นะไม่มีแน่นอนเพราะว่าไปเห็นแล้วแต่ว่าถ้าเกิดวันที่ลงเนี่ยนะณวันที่ลงนะแต่หลังจากนั้นไปเนี่ยมีการอัปเดตเปล่าไม่ทราบนะครับ บริเวณด้ามจับจะเป็นด้ามไม้แท้ตอกด้วยหมุด3จุดนะครับผมบริเวณตรงคอมีดจะเป็นหัวเสือแล้วก็จะมีลวดลาย แบบนี้อยู่ด้วยนะคุณผู้ชมอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโลโก้ของโล่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่มีดตัวนี้เนี่ยเป็นลายเสือนะครับจะเป็นยอดนิยมนิดนึงนะครับ นี่ B3250 นะครับมีให้บริการ2เล่มนะครับตัวนี้400 บาทไม่รวมส่งนะครับค่าส่งอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้วนะผมไม่พูดบ่อยแล้วเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อนะครับ feeling ดีนะ สัมผัสเขาเรียกว่า ค่อนข้างดีนะตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันดูโออามันดูหรูหรานะ ความยาว ของเจ้านี่จะอยู่ที่12นิ้วนะครับสันหนา4มิลลิเมตรความกว้างของใบมีดอยู่ที่ 3.7 นะครับคุณผู้ชม อ่ะ รุนแรงนิดนึงนะครับเพราะแต่ละตัวนี่ผมคัดแต่รุ่นพิเศษมาทั้งนั้นเลยนะครับรุ่นธรรมดาผมจะราคาถูกกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาหน่อยแต่รุ่นพิเศษเนี่ย ต้องไปแย่งกันมานะราคาก็อาจจะมีการสูงนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะตัวนี้นะไอ้เจ้าเสือตัวนี้นะครับ B3205 นะ B3205 จัดไปครับ400 บาทไม่รวมส่งนะครับวันนี้2ชิ้นส่งฟรีนะครับ คุณผู้ชมนะผมเชื่อนะมีหลายคนคิดในใจโอ้ตายร้านอาจารย์เนี่ยมันขายแพงเว้ยเดี๋ยวนี้มัน แหมมันอะไรขนาดนั้นนะเนี่ยเอากำไรเห็นแก่ได้หรือเปล่านะครับ มันมาแบบนั้นจริงๆนะครับ ถ้าติดตามผมมานานจะรู้ว่าผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะฮะ ไม่งั้นผมเก็บทุกเม็ดแล้วนะครับบางทีหลายๆคนซื้อของกับผมอะพอหลายๆชิ้นเข้าผมก็เกรงใจผมจะลดราคาให้จนลูกค้าต้องบอกเองว่าอาจารย์เอาเดี๋ยวผมโอนเท่านี้อาจารย์ไม่ต้องแล้วนะ เดี๋ยวขาดทุนอะไรเงี้ยโอ้โห นะนั่นคือความเป็นจริงนะครับ อ่ะอีกหนึ่งรุ่นผมได้มา2เล่มเหมือนกันนะครับอันนี้ นี่ผมคัดรุ่นหายากๆมาฝากคุณผู้ชมเลยนะครับ เจ็บเท่าไหร่ก็ยอมนะตอนประมูลมานี่คือผมถึงขั้นแบบควักตังค์ <laughs> แบบส่วนตัวเอามาเล่นตรงนี้เลยนะจริงๆแล้วตังค์ในร้านเนี่ยมันก็จะมีประมาณหนึ่งแต่ว่าของในร้านช่วงนี้มันปล่อยช้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจังหวะของใหม่ๆมาแล้วเราไม่มีทุนเอาเงี้ยก็ต้องเอาเงินกินผมมานะ อ่ะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ก็400เหมือนกันครับคุณผู้ชมไม่รวมส่งนะครับแต่ใหญ่เวอร์ ใหญ่แบบเวอร์วังนะฮะ สำหรับตัวนี้จะเป็นรหัส A3137 นะครับโอ้โหกล้องไม่โฟกัสเลยนะ A3137 นะครับแบบนี้นะฮะใบมีดมีการลงน้ำยาไว้จนมันแห้งแล้วล่ะนะ ก็จะอันนี้นิดนึงนะจืดๆนิดนึงนะฮะหมายถึงว่ามันจะเป็นแบบคล้ายๆขุ่นๆนิดนึงนะแต่เช็ดออกนะคุณผู้ชมอ่ะลองมือถูให้ดีนะเนี่ย เห็นไหมครับมันก็จะไปตามร่องนิ้วเลยมันก็จะเอี่ยมนะจริงๆผ้าเช็ดออกได้ผ้าสะอาดๆนะครับ เริ่มเลยจะเริ่มจากตรงไหนดีผมวัดจากความยาวก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาดูรายละเอียดนะ ตัวนี้ความยาวจะอยู่ที่12นิ้วครึ่งนะฮะใหญ่กว่าโคลัมเบีย รุ่นทั่วไปประมาณครึ่งนิ้วนะครับบริเวณด้ามจับจะเป็นด้ามไม้ดำนะครับผมตอกด้วยลวดลายแบบนี้เลยครับ นี่นะ สันท้ายการกระแทกเท่มากนะเป็นรูปพระอาทิตย์มีเหมือนกับ ไฟอยู่ด้วยนะรอบๆนะการกระแทกสวย ใบมีดเป็นสไตล์แบบว่าสัน slope นะฮะ ตรงนี้ slope ลงนะครับ แปลกและแหวกแนวดีนะสำหรับตัวนี้ detail รายละเอียดก็คือด้ามเนี่ยจะเป็นด้ามไม้ดำนะที่ใช้กรรมวิธีแบบด้ามไม้ไมกาต้านะครับคุณผู้ชมจะทำให้การรีดความชื้นนะค่อนข้างได้ดีแล้วก็บริเวณตรงนี้จะมีรูปโล่สังเกตว่าถ้าเป็นรูปโล่แบบนี้จะราคาแพงกว่ารุ่นปกติทั่วไปเพราะมันจะเป็นตัวพิเศษนั่นเองนะครับผม นี่นะ ถ้าใครชอบนะครับก็จัดไปครับผม400นะไม่รวมส่งนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นหรือ2รุ่นวะเนี่ยแปลกหน้าแปลกตาทั้งหมดอะผมว่าใครที่เป็นสายโคลัมเบียวันนี้น่าจะมีความสุขนะครับกับการได้เห็นมีดโคลัมเบียที่แบบ มันไม่ค่อยได้เห็นน่ะ ผมเองยังรู้สึกว่าผมมีความสุขเลยนะผมได้รีวิวเนี่ยครับเพราะว่าผมเองก็เป็นสายโคลัมเบียใบเงินเหมือนกันนะครับ ถ้าจะให้ชอบว่าผมชอบมีดประเภทไหนผมชอบโคลัมเบียใบเงินมากๆมากๆถึงมากที่สุดด้วยนะครับผมเองก็เป็นสายโคลัมเบียใบเงินนะฮะก็เลยมองแล้วมีความสุขดีว่ะนะฮะ มีให้บริการอีก2เล่มครับสำหรับตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะ อีกตัวหนึ่งแต่ยังไม่ใหญ่เท่าที่ผมเคยให้เอามาตอนนู้นนะ A3135 เหรอตัวเนี้ย อ๋อเมื่อกี้เป็นรุ่น B เนาะอันนี้เป็น A นะครับก็ยังงงๆอยู่ นี่ ตัวนี้เขาเรียกว่า รุ่น A3135 ครับคุณผู้ชม feeling เนี่ยอารมณ์ประมาณแบบทรงเปอร์เซียนิดๆนะฮะที่มีด้ามจับที่เป็นด้ามไม้แท้สวยๆนะครับบริเวณด้ามจับเนี่ยมองแบบนี้เหมือนไม่ใช่ไม้เลยครับคุณผู้ชมมันเหมือนกับว่าเป็นแบบ ศิลปะที่แบบว่ามี กวีชั้นยอดนะฮะที่เอาแบบพู่กันมาแต่งแต้มสีเหมือนลายไฟอะไรเงี้ย คือลักษณะดูมันจะมองแบบประมาณนั้นเลยนะฮะแต่ว่า ในเรื่องของตรงบริเวณคอมีดเนี่ยลวดลายตรงอักขระตรงเนี้ยผมยังรู้สึกว่ามันไม่เฉียบเท่าไหร่ นะถ้าเกิดว่ามันเป็นร่องลึกสวยๆลงยาดีๆเนี่ยโอ้โหผมว่ายกระดับราคาได้อีกเยอะเลย แต่ตัวเนี้ยมันดูแบบ ยังไม่เฉียบมากคุณผู้ชมลองดูนะ มันจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ติเลยนี่คือมันจะเป็นข้อแตกต่างของมีดราคาหลักร้อยกับมีดราคาหลักหลายๆพันนะ ก็คือลายเส้นอาจจะยังไม่เฉียบมากนะแต่ถามว่าคุณภาพและก็ราคาถ้าเกิดคุณถือไปมันโดดเด่นแน่นอนนะตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ12นิ้วครึ่งนะ สันท้ายการกระแทกก็มี detail เป็นขีดๆไว้ให้นะ ใบมีดน้ำหนักค่อนข้างดีนะ แล้วก็ความเจ๋งของเจ้าตัวนี้ก็คือจะมีร่องสำหรับการจับลงไปในนิ้วนะครับจะเป็นร่องๆนะ A3135 ครับ400 บาทไม่รวมส่ง นะ แล้วก็ตบท้ายวันนี้เป็นรุ่นเขาเรียกว่า ผมเคยเอามาตอนนู้นเมื่อนานมากก็ปีที่แล้วเลยนะครับแล้วก็มีหลายคนอ่ะสนใจเป็นอย่างมากปีที่แล้วทั้งปีผมหามาได้ทั้งหมด2เล่ม แต่ปีนี้มาพร้อมกันทีเดียว2เล่มเลยนะ <laughs> ปีที่แล้วเนี่ยมันยังมาแบบ2เล่มแบบห่างๆกันอะแบบว่ามาขยักขย่อนแต่รอบนี้มาคู่กันเลยเดี๋ยวให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ โคลัมเบียเหมือนกันนี่แหละนะคุณผู้ชมใครเป็นสายโคลัมเบียวันนี้ผมว่าโดนผมแน่นอนเสร็จผมแน่นอนนะยังไงต้องโทรหาผมแน่ๆนะจะได้ไม่ได้ไม่รู้ล่ะคุณต้องโทรหาผมแน่ๆใครที่เป็นสายโคลัมเบียสงสัยวันนี้เราจะได้คุยกันนะครับ <laughs> ใครที่เป็นสายโคลัมเบียนะได้คุยกับผมแน่นอนวันนี้นะฮะ แล้วก็สำหรับพี่ๆหลายๆท่านนะครับตอนนี้คุณแม่ก็ จะ ถ้าเกิดว่าเป็นออเดอร์ที่มีการจองไว้นานๆแล้วที่จะส่งนะครับผมจะให้คุณแม่โทรไปก่อน ว่ากำลังจะส่งแล้วนะนะฮะใครที่อยากใครที่ยัง confirm อยู่ก็ตอบรับได้เลยนะครับส่วนใครที่รู้สึกว่าจองมานานแล้วแล้วรู้สึกว่า ยังไม่สะดวกจะยกเลิกออเดอร์ก็รีบยกเลิกเลยครับ <laughs> ยกเลิกได้เลยนะฮะเพราะว่าผมจะได้เอาทุนไว้หมุนต่อผมก็เกรงใจมีคนมาถามหลายทีแล้ว ติดจองไว้อย่างเงี้ยมันไปต่อไม่ได้ผมก็แย่นะครับผมก็แย่เหมือนกันนะครับ ถ้าท่านไม่ไหวจริงๆท่านรู้สึกว่าตอนที่ท่านสั่งเนี่ยท่านรู้สึกว่าน่าจะเอาอยู่แต่ถ้าเกิดว่ามันมาถึงปั๊บมันเอาไม่อยู่อย่างเงี้ยนะครับ บอกผมนะครับนะผมยังรู้สึกดีกว่าแบบปล่อยดองทิ้งไว้แล้วเงียบหายไปนะครับ ผมจะแย่เอานะผมหมุนของไม่ได้ตอนนี้ของผมอะมีคนจองมานะครับอันนี้คุยกันตามตรงเลยนะครับผมตอนนี้ติดจองอยู่ ประมาณเกือบ20กว่าชิ้นนะครับนะ20กว่าชิ้นแล้ว ผมก็ขายก็ไม่ได้จะเกินก็ไม่เข้าจะกาขายก็ไม่ออกเพราะว่า มันติดจองไว้ไง นะแล้วมีคนมาถามหารุ่นนั้นๆน่ะผมก็ขายไม่ได้แต่ทุนผมก็ยังคงอยู่ตรงนั้นน่ะผมก็ไม่สามารถเอาทุนมาหมุนของได้นะในขณะที่ท่านก็ไม่ติดต่อกับผมเลยนะ ผมก็รับปากไปแล้วว่าเดี๋ยวถือจองไว้ให้ถ้าเกิดขายไปผมก็เสียผมอีกนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวจริงนะท่านบอกผมได้นะครับนะอ่ะ พอนะระบายความในใจสบายใจแล้วนะวันนี้ผมขออนุญาตเปิดอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่500บาทส่งฟรีครับ500บาทส่งฟรีนะครับตัวนี้นะ มีแค่2เล่มเท่านั้นปีทั้งปีปีที่แล้วเนี่ยได้มาแค่2เล่มนะถ้าผมจำไม่ผิดนะได้มาแค่นั้นไม่มากกว่าไม่มากเกิน5เล่มแน่นอนตั้งแต่ปีทั้งปีเลยนะแต่รอบนี้มา2เล่ม รหัส A3136 นะครับสำหรับตัวนี้นะ A3136 แล้วความเฉียบของเจ้านี่ก็คือเรื่องของประกับไม้เรื่องของดีไซน์ทรวดทรงรุ่นพิเศษแบบนี้ไม่คว้าไว้ไม่รู้จะไปเอาตอนไหนแล้วนะครับเพราะว่านานๆมาทีนะฮะ นานๆมาที สันท้ายการกระแทกนะบริเวณตรงมีดนะครับผมจะมีลวดลายตอกไว้เช่นกันนะตอกได้หมด2จุดนะครับอันเนื่องมาจากว่าประกอบไปด้วยไม้2ชิ้นนั่นเองแล้วก็บริเวณตรงนี้จะเป็นร่องนิ้วนะฮะพร้อมกับใบมีดที่เปิดคมแล้ว 100% นะครับ A3136 คมแค่ไหนลองดูนะฮะ กระดาษรองคมแบบนี้ครับคุณผู้ชมแล้วก็เอาใบมีดวางแล้วก็ฟื้บไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเอามุมนี้ดีกว่า แบบนี้ครับผม นี่ คมเฉียบนะคมหวานใช้ได้เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้ไม่ต้องโฆษณาเยอะนะฮะไปแน่นอนครับสำหรับ A3136 ครับ500 บาทส่งฟรีครับตัวนี้อนุญาตส่งฟรีให้เพราะว่าเกรงใจครับ เกรงใจนะฮะสักหนึ่งตัวแล้วกันที่ส่งฟรีนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมผมคิดว่านะเนื้อหาของมีดเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่วันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการระบายสิ่งที่ติดอัดอั้นอยู่ในใจผมมากๆในช่วงนี้นะครับเพราะว่า พอมันเริ่มหมุนไม่ได้นะคุณภรรยาเขาก็จะมองว่าเอ้ยมันจะไหวไหม มันจะไปได้หรือเปล่ามีดนะครับมันจะโอเคไหมอะไรเงี้ยนะเขาก็เป็นห่วงเพราะว่าผมเริ่มเอาเงินกินผมมาใช้ตรงนี้แล้วแล้วก็ภรรยาก็จะมองว่า มันจะรอดไหมเนี่ยเอาเงินกินมาใช้บ่อยๆมันจะไม่พอกินอะไรเงี้ยนะฮะ ก็อาจจะมีนิดนึงนะก็ติดในใจแต่ว่าไม่มีปัญหานะครับนะ แล้วก็โอ้โหคุณพี่เรืองยศนี่น่ารักมากนะครับเป็นคนที่ ไม่ว่าจะจองมีดหรือว่าอะไรก็ตามแต่พี่เขาจะแบบชำระมาก่อนเลยนะฮะอันนี้ก็มีเงินหมุนนะถือได้นะผมถือให้ได้นะแต่ถือนานๆก็เกรงใจพี่เขาเหมือนกันนะ เพราะว่าพี่เขาก็โอ้โหดีกับผมเหลือเกินนะฮะแล้วพี่หลายๆท่านนะครับที่ โอ้ลูกค้าที่นี่น่ารักนะครับทิ้งไม่ลงจริงครับช่องเนี้ย มันจะขายดีไม่ดียังไงผมก็ทิ้งไม่ลงจริงนะ หวังว่า FC ทุกท่านจะชื่นชอบในคลิปวิดีโอที่ผมทำแล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ